จากเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่ วาย จี ได้ออกวางจำหน่าย The Album อย่างเป็นทางการแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าวางแผนปุ๊บก็หมดปั๊บ ยอดขายแรงสุดในประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ อ้างอิงจาก Hanteo Chart นะคะกับการวางจำหน่าย The Album เพียงแค่วันแรก แต่ว่ายอดขายเนี่ยมากถึง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบ อัลบั้ม โอ้ my god นี่แค่วันแรกเท่านั้นนะทุกคนหลายคนได้ยินแบบนี้นะคะ ต่างก็ขนลุกซู่กันไปใหญ่เลย เพราะว่าแค่วันแรกก็ปาไปเกินครึ่งล้านแล้ว ตอนนี้ BlackPink ก็เลยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างสถิติ ห้าแสน อัลบั้มได้ในระยะเวลาสั้นที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะค่ะ และแน่นอนนะคะว่าสื่อเกาหลีก็ตีข่าวเรื่องนี้กันไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งชาวเกาหลีนะคะหลังจากได้ทราบข่าวนี้ ต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกัน เพราะไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าแค่วางแผงวันแรกก็ปาไปเกินครึ่งล้านแล้ว แต่หลายคนนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ฉันชอบอัลบั้มนี้มาก เพลงเพราะดี BlackPink แจ็คพอตแตกแล้ว ว้าว ดีใจจังเลย หลังสาวๆทำงานกันหนักมาก มันยิ่งใหญ่มากจริงๆ นี่แค่วันเดียวเองนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนใน The Cool นะคะ กระทู้ฮอตที่ชาว K-Netizen เขาได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ งานนี้แอดก็ว่า วาย จี ก็น่าจะมือไม้สั่น ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะไม่รู้ว่าต้องเพิ่มจำนวนการผลิตไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพราะว่ายอดขายแค่วันแรกก็ไม่อยากจะขิงมากนะ แต่ก็ทำเอาล้มทับจับได้เลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสมมงจริงๆกับ The Album อัลบั้มแรกของสาวๆ BlackPink ใครที่ฟังเพลงถ้าปราศจากจากอคติ ก็ต้องบอกเลยว่าถือเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มคุณภาพ เพราะแอดบอกตรงๆว่าเพลงเพราะดีนะคะ แอดก็ชอบหลายเพลง ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเปิดฟังทุกวันเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจจะปั๊มวิวใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าฟังเพราะชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปั๊มวิวก็คือผลพลอยได้ไปโดยปริยาย ตอนนี้แอดก็ได้แต่รออัลบั้มจริงที่พรีไปมาส่งนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้วันไหน ตอนนี้บอกตามตรงเลยว่าแอบอิจฉาแฟนๆต่างประเทศนะ ที่ตอนนี้เขาซื้อกันได้เรียบร้อยแล้วอะ่ะ แล้วก็เห็นมีการถ่าย photocard มาอวดกันใน Twitter กันใหญ่เลยนะคะ และแอดก็อยากได้มากๆแล้วเหมือนกัน อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้